จ้ะพี่น้องพอน้ำเขาเดือดดีเนาะใส่อันนี้ลงไปเลยจ้ะ ตะไคร้จ้ะ เครื่องเทศจ้ะพี่น้องเนาะ ดิวขาด นิดนึงเด้อพี่น้องแป๊บนึงเนาะ อบเชยจ้ะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดแห้งลงไปเลยเนาะแล้วก็ มะกรูดสดก็ได้พี่น้องใบมะกรูดสดก็ได้แต่มื้อนี้มีใบมะกรูดแห้งเนาะใส่ไปเท่าที่เรามีพี่น้องบ่ต้องแบบดิ้นรนกระสุกกระสนแรงพี่น้องใส่ลงไปเลยจ้ะหอมคือกัน เสร็จปุ๊บพี่น้องใส่ โป๊ยกั๊กลงไปจ้ะคือดอกไม้จันทน์จั่งซี้เนาะ อาจสิเอิ้นบ่คือกันพี่น้องบ่แม่นดอกไม้จันทน์งานศพเด้อจ้ะ ต้องเว้าบ่ถูกเนาะอาจสิใช้คนละศัพท์พี่น้องจ๋ากระเทียมบุบพี่น้องใส่ลงไปเลยจ้ะ1กำมือเนาะมื้อนี้เราเน้นสมุนไพรเน้นๆพี่น้องจ๋า และก็ขาดบ่ได้พี่น้องเห็นบ่ ผักชีจ้ะมีก้านใส่ก้านมีรากใส่รากพี่น้องจ๋า ข่าแห้งข่าสดซอยแว่นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สมองบ่อยู่กับเนื้อกับตัวพี่น้อง จักเป็นหยังบุผู้ข้า โอเคจ้ะใส่ลงไปเลยนะจ้ะใส่พริกแห้งตามเลยจ้า เนาะ รอให้สักพักหนึ่งให้เครื่องเทศเรานี่เขาสุกดีพี่น้องแล้วค่อยใส่เนื้อลงไปเนาะนี่จ้ะแล้วค่อยใส่เนื้อลงไปตามทีหลังเนาะรอแป๊บหนึ่งจ้ะ จ้ะพี่น้องพอแต่เริ่มเดือดเนาะ ให้เราใส่เนื้อที่เราหั่นไว้นี่พี่น้อง หม้ออาจสิน้อยนิดนึงเนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยัง เป็นหม้อแรงดันพี่น้องเดี๋ยวก็ยัดปิดฝาแล้วแบบอัดกระป๋องจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้านี่เลยจ้ะ เนี่ยเดี๋ยวค่อยปิดฝาตุ๋น ใจเย็นๆทีเนี้ยพี่น้องเนาะ เสร็จปุ๊บจ้ะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปจ้า น้ำมันหอยเลยจ้ะ อาจสิตามเทคนิคเนาะพี่น้องจุ่มลงน้ำร้อนล้างๆลงนิดนึง เสร็จพี่น้องผงปรุงรสใส่ลงไปนิดนึงเด้อจ้ะบ่ต้องใส่หลายอย่างละนิดละหน่อยเนาะแป้งนัวสิใส่ก็ได้พี่น้องบ่ใส่ก็ได้แล้วแต่มักเนาะ มื้อนี้ใส่ลงไปนิดนึงจ้ะ น้ำปลา <coughs> นิดนึงจ้ะ กลิ่นฉุน พี่น้อง คนไว้สักพักหนึ่งแล้วจ้ะ ให้เขาลงไปในน้ำดี ส่วนผสมของเขาพี่น้อง เห็นบ่ <coughs> กลิ่นฉุนพริกแห้ง คันคอเลยจ้ะพี่น้องนายก็ปิดฝาแล้วก็ตุ๋นประมาณสัก ชั่วโมงไฟกลางๆเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งหน้าตาตอนที่สุกกันเลยจ้ะ พี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับอบเนื้อจ้ะมาเบิ่งเด้อหน้าตาเห็นบ่ โอเคจ้ะ หอมแฮงหอมอีหลีหอมอีหลอพี่น้อง มันสิมีทั้งหอมข่าเน้นข่าแฮงเมนูนี้เพราะฉะนั้นแล้วมีทั้งข่าตะไคร้ใบกรูดสมุนไพรครบแล้วก็ตามด้วยอบเชยและโป๊ยกั๊กพี่น้องจ๋าเพราะฉะนั้นเสร็จแล้วพี่น้อง มันเป็น เมนูเพื่อสุขภาพ ยิ่งอากาศเย็นๆพี่น้อง แนะนำนี่เลยจ้ะ อบเนื้อมันมีสรรพคุณพร้อมในการ ต้าน ไข้หวัดพร้อมพี่น้องสำหรับอบเชยเนาะลองเบิ่งเด้อเป็นเมนูหนึ่งที่อยากนำเสนอสำหรับคนใดที่อยู่เมืองนอกตอนนี้อากาศเย็นอยู่นะ ลองเบิ่งพี่น้องสดร้อนๆอุ่นๆก็แซ่บคือกัน บางคนภาคอีสานเราสิใส่น้ำแบบขลุกขลิกพี่น้องใส่แบบน้อยๆสิบ่เป็นน้ำแบบพร้อมที่จะซดได้เป็นแบบขลุกขลิกนะพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อเป็นเมนูหนึ่งพี่น้องที่คนอีสานมักคือกัน เนาะตามบุญตามงานเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้อง เมนูตุ๋นเนื้อมันสิมีความนุ่มพี่น้องแล้วก็หอมกลิ่นพวกเครื่องอบ คนอีสานเรามักพี่น้องลองเบิ่งเด้อจ้ะถ้ามักคลิปนี้ว่าได้ประโยชน์ว่าได้สาระต่างๆพี่น้องจ๋าฝากกดแชร์ให้หมู่ได้เบิ่งพร้อมเด้อจ้ะแล้วก็ฝากกดไลค์ใต้คลิปพร้อม กดติดตามเว้นสำหรับคนที่เบิ่ง YouTube เนาะโอเคจ้าพี่น้องจ๋าลาไปแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้ครับ ดูแลตัวของเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เยอรมันหิมะตกอีกแล้วจ้าอากาศยังเย็นอยู่พี่น้องจ๋าเดือนเมษาก็จริงแต่ว่าบ่เคยมีแต่ละพี่น้องดูแลสุขภาพทุกคนด้วยเนาะสำหรับคนไหนที่เป็นคนไทยจ้ะเอาเว้าไทยเว้าภาษาอีสานปนกัน <sighs> พี่น้องจ๋า ดีแล้วบ่ภาษาเขมรตืมพร้อมเนาะไปละจ้าอยู่ดีมีแรงสุขทุกคนเด้อจ้าเด้อ โรคภัยไข้เจ็บอย่าเข้ามาใกล้เด้อจ้าเด้อสาธุไปละจ้าไปละจ้า